นี่เป็นตัว L feed นะครับสำหรับยึดราง
ผมหลักเลย
ลากไปเลยเป็นเป็นอลูจะเป็นอย่าง บวมจังวะ ดอกดอกวิชาสไลเดอร์อะ <laughs>
ชาตัวเบาครับ
นี่ ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะครับ ขึ้นหลังคา ต้องรู้จัก จุดที่เราจะยืนได้จะเหยียบได้นะครับไม่งั้นหลังคามัน อาจจะ แตกได้ครับ
เอ๊ะหรือว่าอย่าขึ้นพูดเลย
ฮะ อันนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับห้าแผงนะครับ นี่ช่างกำลังจะ ต่อสายกาวนะครับสายดินนะครับ ขอขอดูขอดูขั้วหน่อยครับ ว่าต่อสายกาวเป็นแบบนี้นะครับ มันจะยึดกับรางโซลาร์เซลล์รางแผงพอดีนะครับ นี่ก็เดี๋ยวร้อยท่อนะครับเดินสายไฟสายแผงนะครับ เขาเรียกท่ออะไรนะครับช่างท่อ พี อี พี วี ซี
พี ซี
<laughs> ท่อสายไฟ ป้องกันความร้อนนะครับ